เมื่อเรากล่าวคำบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะแล้วก็รวมใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆทิ่โูนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเดิมนะใจแตะไปเบาๆ นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆถ้าเราทำจนงคุ้นเคยข้างในก็จะโล่งโปร่งเบาสบายมันจะโล่งตัวก็จะหายไปเลย แสงสว่างภายในก็จะเกิดทําไ้เห็นดวงใสๆใครเข้าถึงดวงใสๆก็แตะใจหยุดนิ่งๆห่นุ่มนุ่มไปคลางดวงใสๆนะจ๊ะใครที่เข้าถึงกายภายใน กายใดกายหนึ่งดีชัดเจนคุ้นเคยแล้ก็หยุดใจไปที่กลางกายนั้นนะจ๊ะอยากเมาเมาสบายสบายใครที่เข้าถึงองค์พระก็หยุดหนึ่งหนึ่งอยู่ในกลางองค์พระใสใส ให้ใจสใสใสใจเย็นเย็นสบายนะจ๊ะถ้าเรานิ่งแน่นถูกส่วนเนี่ยสิ่งที่เราเห็นภายในจะขยายออกไปเองนะแต่เป็นดวงก็ดวงขยายถ้าเป็นกายกายก็ขยาย ถ้าเป็นองค์พระองค์พระก็จะขยาใสเกินใสใสบริสุทธิ์ทีเดียวใสสวา่างคราวนี้ลวกันนึกน้อมเอาครึ่งในอยธรรมดอกไม้เทวบเทียนอาหารหวานข้าวที่ตั้งอยู่ พระประทานอนี้นะจ๊ะนึกน้อมคือนึกนิดเดียวก็จะแวบ,บเข้าไปเลยอยู่ในกลางสิ่งที่เราเข้าถึงแต่ถ้ามาใหม่ก็ทําความรู้สึกไปก่อน ว่าการบูชาข้าพระนีเนี่ยเป็นของสำคัญลึกซึ้งเราจะทำตามลำบังคงไม่ได้ต้องเป็นผู้ที่ได้ศึกษาวิชาธรรมกายจกนกระทั่งคล่องแคล่วในวิชาธรรมกายต้องจำนานต้องทำบ่อยๆเพราะ้เราก็ต้องนึกอารัธนา มหาปู่เจนยาตจารยร์ทุกท่านเสียงมีประเด็คุณหลวงปู่พระผูปราบเมรคุณยายจารยร์ของเราทั้งสองเลยจ้ะมารัตนาปติกาจาันทร์กนุกยูหรือคุณยายจันทร์ของเรามารัตนาอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั่นหรือคุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั่น พอเรานึกถึงท่านแนงอาเราแวบเข้าไปเลยในกลางองค์พระธรรมกายของท่านที่โตใหญ่มากท่านคล่องแล้วในวิชาธรรมกายทำจนเป็นปกติ แม้กระทั่งบัดนี้ไม่ได้หยุดยั้งเลยนั่งกันไปเลยเลยถ้าก็จะน้อมออเอาเครื่องทยธรรมเหล่านี้แหละกลั่นให้เป็นของละเอียดมีความบริสุทธิ์มีความละเอียด เท่ากับอายตนาพนปานนจะน้อมเอาเครื่องทายารามหล่อนี้เนี่ยไปถวายเป็นพุทธบูชาแต่พระธรรมกายของพระพุตธเจ้าพระอรหรนันต์ทั้งหลายที่่านดับขันธบรินิพานนานมาแล้ว นับแต่งแต่ระพโล์ปัจจุบันถอยขึ้นไปเลยเอยท่านดับขันทุกขันคือถอดกายทั้งหมดเหลือแต่ากายธรรมราตผลกายตาภาลานตาสมมอติมิเจ้าเกตดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์นาตัก อย่างน้อย20มสูง20มเ,เข้าอายตนานิปรพา์ไม่ต้องมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารเนี่ยนับพระองค์ไม่ท้วนเลยเรียงรายอย่างเป็นระเบียบสงบนิ่งในอายตนานิพพา์ เขานิโรธสมมัติในไส้กลางกลางทำไปเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆสว่างสวัยในธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ใสบริสุทธิ์มาปุชนียาจารย์ทุกท่านก็จะนำเครื่องในยธรรมเหลอาเนี้ยไปถวายเป็นพุทธบูชา แดบและธรรมกายของพระเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้กระดาทั้งหลายนิ่งอยู่ในนั้นนับไม่ทวนเลยนิ่งสง,งบกายใสกายสวยงามมากมีรัศมีเจอเจ้าสวางไม่มีอะไรกำบังลงกว้าง เต็มไปหมดเลยวันน้อมไปถวายเป็นพุทธบูชากระแสทานอย่งบุญก็บังเกิดขึ้นตรงน,นี้สำคัญดีเดียวที่ลูกทุกคนยังหยุดนิ่งให้ดีเด็ดนิ่งให้ดี ที่ตั้งกำลังทับทวีไปถวายเป็นพุทธบูชาอยู่เนี่ยดอกไม้ถือเทีทยนอาหารหวานขกาวแต่ฉันไม่ได้โกรบฉันแบบระสง์ในเมืองมนุษย์ทัางกันั่งนิ่งๆนั่นอยู่อย่างนั้นนิ่งไม่เชื่อมจด บุญก็เกิดขึ้นเยอะแยะเลยปุญญาวิสันทานกระแสทานแห่งบุญมาซอ้อนในกลางกายเราเยอะแยะเลยมาปุจิเนจานั้นทับทวีไปเลยบุญก็เกิดขึ้นเลยเลย บนติดกลางกายของเราอย่างเนื่องไปเป็นทิพยะสมบัติในเทวโลกและทั้งกระตรวจตาดูมีบากกรรมมีบากมากนันต่างๆที่เรากำไังดำเนินชีวิตผิดพลาดทั้งในปัจจุบันนะจ้า อดีตของปัจจุบรรันเอยถึงอดีตในอดีตไปเรลยๆหนักให้เป็นเบาเบาให้ใหายร้ายกลายเป็นดีถัดลอนไปให้เจือจางเบาบางลง,ลงไหดด้วยอนุภาพแห่งวิชาธรรมกกาย ก็ได้นำบุญเนี่ยไปทำอย่างนั้นท่านทำคล่องทำยำหน้าแล้วนะทับทวีไปเราจะของบุญแล้วก็นิ่งนิ่งในนิ่งเฮดีนะจ๊ะอย่างสบายสบายอย่าไปรุนอย่าไปเค้นภาพวางสบายสบายนะ ทำต,ตัวให้สบายสบายไอ้ใจสบายว่าบุญกำลังเกิดขึ้นมากมายเราจะนึกอุทิศบุญคุศลน,นี้ถึงแก่หมู่ญาติบรรพบุรุษอุปการีบุตรที่เป็นที่รักของเราก็ต้องเอาตอนนี้นะจะนึกให้ดีทีเดียว ในระหว่างที่ท่านทับทวีไปคมบุญไปตรวจตาอะไรทุกอย่างไปในตัวที่ท่านมีทุกมากจะได้ทุกน้อยมีทุกน้อยจะได้พ้นทุกที่ท่านมีสุขน้อยจะได้สุขมากสุขมากก็มากยิ่งขึ้นหมู่ญาติของเรานะจ๊ะบรรพบุรุษป,ปกาลีปุถเพ็นธีลักษ์ของเรา ที่อยู่ในภพภูมิที่รับบุญได้รับไปได้บุญก็คอยจอจดจอ,จอไปตัดลันอีบากกรรมไปเรืเร่อยเพราะฉะนั้นบุญนี้ต้องทำให้สม่ำเสมอในเฉพาะอาทิตย์ตันเดือนนิยาขาดเป็นบุญพิเศษเฉพาะผู้ที่มีมโนโปนิธานจะไป ปอบมาประหากิเลสได้สิ้นเชื่อไม่เลยเศษจจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั้นถึงจะได้บุญพิเศษก่อนนี้เพราะฉะนั้นการบูชาข้าพราเนยจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆในน้อยเนะี่เป็นเรื่องที่สำคัญในเดียวอย่าให้ตกลน่นอย่าให้ขาดในเดียวเดือนหนึ่งก็มีอยู่ครั้งเดียว จะได้ดวงบุญก็ติดในกลางกาเราใสสว่างมากสว่างใสแล้วก็จะไปดูดบุญที่เราเคยทำมานะดึงดูด้าหากันให้ใสให้บริสุทธิ์โตใหญ่หนักยิ่งขึ้นมหาปุญญาเจาเนี่ก็อาบุญนี้ ทางภังสำเร็จให้พบชาติต่อไปให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้ดีกว่าชาตินี้ทางหลบ,บสมบัติทรัพสมบัติกคนสมบัติหลาบยศสันเซนสุขมรคผลนิพพานวิจารธรรมกายเนี่ยเกิดมาก็าให้หระลึกชาติได้ ห้เห็นนามาก,กันตัึงแต่ยังเยาววัยในกลอบคกลัวธรรมกายได้เป็นสมาธิิมีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมต่อการสร้างบาร,รมีไล่ทำแต่ความดีกันไปอย่างเนี้ยจนกระทั่งหมดอายุไคขคไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมผังที่ท่านเอาบุญนี้ตั้งนะท่าน ้อนพรืดไปเลยนะติดกันไปอย่างนั้นนะเราก็ต้องใหม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้มันเวลาที่เหลืออยู่นี้มันมีจำกัดต้องเล่งสั่งสมบุญบารมีสิ่งไรที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่ทำเลยทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นเงินสน ถูกศินถูกทมอะไรต่างๆเหล่านั้นชีวิตจะได้จเจริญน,นุ่งเรืองํามดานรักษาศินเจริญสมาธิภาวนาให้ได้บนนี้ก็จะได้เชื่อมามาถึงปัจจุบนันชาติที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่จะทั้งทำมากินทำมาค้าขายเนี่ยไก่ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาน เหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญขำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายปฏิบัติธรรมะก็เข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้สิ่งที่ไม่ดีเราจะไปทำันอนาจารย์อย่างกี่คเราทำบุญเยอะแยะแล้วเดี๋ยว บุญที่จะช่วยบุญน,น่ะช่วยแต่บาปก็ต้องไม่ทำมาอย่างนั้นแล้วก็บุญกับบาปก็ต้องสู้กันอยู่แทนที่เราทำบุญร้อยจะได้ใช้ร้อยบาเสถ้าไปทำดำเนินชีวิตด้วยความประมาทก็ต้องแบ่งเอาบุญน,นี่ไปตัดรอยไปบาปกรรมอีกทำร้อยก็เหลือนิดเดียวก็มันก็ไม่คุ้มเงินและแถมมีบากติดตัวไปอีก ถ้าประมาทในการดำเนิยนชยีวิตเพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยให้มันตั้งสมบุญบารมีให้เต็มที่ความตายไม่มีนิมิตหมายจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มุ่งมั่นสร้างบารมีกให้เต็มที่ธรรมะ ก็ต้องนั่งให้ได้ต้องให้ไปรู้ไปเห็นให้มีที่พึ่งไวในตัวของเราโดยเฉพาะพรรษานี้เนี่ยเราจะต้องอธิษฐานเอาบุญบิเศษนี้ที่บูชาก้าพระให้เราได้บรรุธรรมไมในพรรษานี้ได้ก็ถึงดวงดำภายในได้ก็ถึงพระธรรมกาย จะได้มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมั่นใจว่ามีสุขในปัจจุบันดับทุกข์ได้ตายแล้วไปสวรรค์ไปดุสิตบุรีอย่างทีโหมณนะของเราไปอยู่กันตรงนั้นไม่พลาดกันไปพระธรรมสานีการนึกเอาบนุนเนช่วยอธิษฐานจิต ให้ปฏิบัติธรรมะได้สะดวกบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วอย่างถูกต้องรองรอยตรงไปตามความเป็นจริงนะจ๊ะตอนนี้บุญกำลังเกิดขึ้นในตัวอย่างมากมายให้หลูกทุกคนอธิษฐานจิตตามใจชอบนะจ๊ะทางคนต่างนั่งอธิษฐานจิตกันไปเงียบ